Onko hyvä? Onko hyvä nyt? No niin, iloinen. Onko hyvä? Onko hyvä poika vai? เพิ่งกลับบ้านนะคะ เพิ่งกลับบ้านอยู่ ออกมาข้างนอกนะคะ เห็นเครื่องบินแล้วค่ะ Mikä siellä on? เห็นเครื่องบินไม่ได้ค่ะ เห็นเครื่องบินไม่ได้เห่าแหละ Mikä se? Hyvä. No niin hieno. Hyvä. หนูเห็นเครื่องบินไม่ได้ใช่ไหมลูก หนูเห็นเครื่องบินไม่ได้ใช่ไหม หนูต้องเห่าเครื่องบินใช่ไหม หนอนี่ ทำไมลูก อ่ะ Tomyom เห็นเครื่องบินไม่ได้นะคะ เห่าอย่างเดียว Onko hyvä? อันนี้เดินหิมะนะคะ เราเดินหิมะมันดังกรอบแกรบกรอบแกรบอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ จะวิ่งตามเครื่องบินละมั้งท่า มันจะถึงเหรอลูก จะไปถึงเครื่องบินยังไงครับ จะวิ่งตามเครื่องบินนะคะ <laughs> Tomyom เอ้ยนะคะ โอเคนะคะทุกคน วันนี้แม่ก็มาส่งความสุขนะคะ Tomyom เห่าเครื่องบินนะคะ เนี่ยเนาะ เขาเรียกว่าหมาเห่าเครื่องบินก็ตามนี้นะคะ อ่า บางตัวนะคะ บางตัวเขาไม่เห่านะคะ ไม่เห่าเครื่องบิน โกลเด้นบางตัวก็เห่า <laughs> โอเคนะคะ แต่ Tule hieno, hyvä poika. Hieno, hyvä. No. Hyvä poika, hieno, hyvä. กระโดดเห่าเครื่องบินนะคะ วันนี้ โอเคนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ Tomyom เห่าเครื่องบิน เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ